ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ หนึ่งเจ็ดเก้า อกุศลมูล หมายถึง รากเหง้าของอกุศล หรือมูลรากของอกุศล ชมรมบ้านธรรมะมสพ คำว่า อกุศลมูล เป็นคำภาษาบาลีโดยตรง มาจากคำว่าอกุศล หมายถึงสภาพธรรมะที่ไม่ดี คำว่ามูล หมายถึงรากเหง้า หมายถึงมูลรากหรือเหตุ รวมกันเป็นอกุศลมูล แปลว่ารากเหง้าของอกุศล หรือ มูลรากของอกุศล หรือเหตุของอกุศล เป็นคำที่กล่าวถึงสภาพธรรมะที่เป็นอกุศลสามประเภท คือ โลภะ ความติดข้อง โทสะ ความโกรธ ความขุ่นเคืองใจ และโมหะ ความไม่รู้ เป็นมูลหรือเป็นเหตุให้อกุศลจิตและเจตสิกธรรมอื่นๆเกิดขึ้น และเมื่อสะสมมากขึ้น เป็นปัจจัยให้กระทำกรรมที่เป็นอกุศลกรรมประการต่างๆ ได้ ตามข้อความจากพระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกายติกนิบาตมูลสูตรว่า ดูกละภิกษุทั้งหลาย อกุศลมูลหรือรากเหง้าของอกุศลสามประการนี้ สามประการนี้คืออะไรบ้าง คือโลภะ หมายถึงความโลภ โทสะ หมายถึงความโกรธ โมหะ หมายถึงความหลง ดูกละภิกษุทั้งหลาย แม้แม้ตัวโลภะ โทสะ โมหะเองก็เป็นอกุศล แม้กรรมที่บุคคลผู้เกิดโลภะ โทสะ โมหะแล้ว ทำด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ก็เป็นอกุศล พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงตลอด สี่สิบห้า พรรษา โดยละเอียดโดยประการทั้งปวงนั้น เกื้อกูลแก่บุคคลผู้ที่มีโอกาสได้ฟังได้ศึกษาอย่างแท้จริง เป็นประโยชน์ทุกกาลสมัยไม่จำกัดเพศจำกัดวัย และประการสำคัญไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ฟังเหมือนกันหมด ถ้าไม่ได้สะสมเหตุที่ดีมา ไม่เคยเห็นประโยชน์ของการได้เข้าใจความจริงเลย ย่อมไม่มีโอกาสได้ฟัง เฉพาะผู้ที่สะสมเหตุที่ดีมา เห็นประโยชน์ของพระธรรมเท่านั้น ที่จะมีโอกาสได้ฟังได้ศึกษา เมื่อมีโอกาสได้ฟังแล้วก็ควรที่จะได้ฟังต่อไป ไม่ควรปล่อยโอกาสของการฟังพระธรรมให้ผ่านไป เพราะพระธรรมเป็นเรื่องที่เข้าใจยาก ต้องอาศัยกาลเวลาในการสะสม ความเข้าใจถูกเห็นถูก เป็นระยะเวลาที่ยาวนาน เมื่อกล่าวถึงธรรมะแล้ว กว้างขวางมาก ครอบคลุมถึงสิ่งที่มีจริงทุกอย่างทุกประการ ซึ่งจะต้องมีความละเอียดว่า ในที่นั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมุ่งหมายให้ผู้ฟังผู้ศึกษา ได้เข้าใจถึงธรรมะอะไร ซึ่งก็ไม่พ้นไปจากสิ่งที่มีจริงเลย แม้แต่ธรรมะที่เป็นมูลหรือเป็นรากเหง้า ที่จะเป็นต้นเหตุหรือเป็นที่ตั้งของอกุศลธรรมทั้งหลาย คืออกุศลมูลนั้น ก็เป็นสภาพธรรมะที่มีจริงๆ อกุศลมูลได้แก่ ธรรมะที่เป็นมูลหรือรากเหง้าของอกุศลธรรมทั้งหลาย ได้แก่โลภะโทสะโมหะ เป็นมูลรากเป็นเหตุที่ไม่ดี เป็นเหตุให้อกุศลธรรมเกิดขึ้น เป็นธรรมะที่มีจริงๆ เวลาที่มูลเหล่านี้เกิดขึ้น ก็ทำให้จิตเป็นอกุศล และเป็นที่ตั้งหรือนำมาซึ่งอกุศลธรรมทั้งหลายในขณะนั้น เพราะมูลนั้นด้วยเช่น โทสะ ความโกรธ ความขุ่นเคืองใจ บางครั้งก็นำมาซึ่งอิจฉา หรือความริษยา ทนไม่ได้ที่เห็นผู้อื่นได้ดีมีความสุข บางครั้งก็นำมาซึ่งมัจฉริยะความตระหนี่ ไม่อยากให้สมบัติของตนทั่วไปกับผู้อื่น บางครั้งก็นำมาซึ่งกุกกะกุจจะ ความเดือดร้อนรำคาญใจในกุศลที่ไม่ได้ทำ หรือเดือดร้อนรำคาญใจเพราะได้กระทำอกุศลกรรมไปแล้ว เพราะมีสิ่งที่เป็นมูลคือโทสะ สำหรับโมหะซึ่งเป็นสภาพธรรมะที่ไม่รู้ความจริง เกิดแล้วมีแล้วเป็นปัจจัยให้เกิดอหิริกะ คือความไม่ละอายต่ออกุศลธรรม อโนตตัปปะ ความไม่เกรงกลัวต่ออกุศลธรรม อุทธัจจะ ความฟุ้งซ่านไม่สงบ เมื่อมีโมหะที่ใดต้องมีอหิริกะ อโนตตัปปะ อุทธัจจะ และเจตสิกอื่นๆ ตามควรแก่อกุศลจิตขณะนั้นเกิดร่วมด้วย สำหรับขณะใดที่มีโลภะ ความติดข้องต้องการในสิ่งที่ปรากฏ ซึ่งเป็นหนึ่งในอกุศลมูล ขณะนั้นก็มีโมหะเกิดร่วมด้วย ซึ่งไม่ได้มีเฉพาะโลภะเท่านั้น แต่มีอหิริกะ อโนตัปปะ โมหะ และอุทธัจจะเกิดร่วมด้วย การฟังพระธรรมก็จะทำให้ค่อยๆเข้าใจเพิ่มขึ้นต่อไปว่า ขณะใดที่โลภะเกิดขึ้น บางครั้งก็มีมิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิดเกิดร่วมด้วย บางครั้งก็มีความสำคัญตนเกิดร่วมด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นมูลทั้งโลภะ โทสะ โมหะ ก็จะนำมาซึ่งสภาพธรรมอื่นๆ ตามสภาพของธรรมะนั้นๆ นี่คือความเป็นจริงของธรรมะ ซึ่งใครๆก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และที่สำคัญเป็นธรรมะที่เกิดเพราะเหตุปัจจัย ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน ในชีวิตประจำวัน อกุศลจิตเกิดขึ้นเป็นไปมาก ในขณะที่อกุศลจิตเกิดขึ้นนั้น ก็ต้องมีอกุศลมูลเกิดขึ้นร่วมด้วยตามควรแก่อกุศลจิตนั้นๆ เพราะได้สะสมอกุศลมาอย่างเหนียวแน่นและเนิ่นนานในสังสารวัฏ ซึ่งเป็นธรรมะที่เกิดเพราะเหตุปัจจัย ถ้าไม่ได้ฟังพระธรรม ไม่ได้ศึกษาพระธรรม ย่อมไม่มีทางที่จะเข้าใจตามความเป็นจริง และไม่มีทางที่จะเห็นโทษของอกุศลได้ ในแต่ละวันมีแต่โอกาสของอกุศลเกิดพอกพูนขึ้นเรื่อยๆ และย่อมจะไม่มีปัญญาที่จะดับอกุศลเหล่านั้นได้ ดังนั้นจึงต้องอาศัยการอบรมเจริญปัญญาไปเรื่อยๆ สะสมความเข้าใจถูกเห็นถูกไปตามลำดับ หนทางที่เป็นไปเพื่อการดับอกุศลนั้นมีอยู่แล้ว คือหนทางแห่งการอบรมเจริญปัญญา ที่จะต้องตั้งต้นที่การฟังพระธรรม คำสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ซึ่งเป็นคำสอนของผู้ที่ทรงตรัสรู้ความจริง เป็นไปเพื่อความเข้าใจถูกเห็นถูกโดยตลอด จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ อกุศลมูล หมายถึงรากเหง้าของอกุศล หรือมูลรากของอกุศล ชมรมบ้านธรรมะ มสพ สมาชิกเลขที่ แปดหกเจ็ด วันศุกร์ที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก